เปิดกล้อง เปิดกล้อง
แบบนี้ทุเรศ เอาเฟซเขาบ่มักเจ้า
ขณะนี้กำลังพาพี่พาน้องมาหัดเฮ็ดอีหยังบุ บ่ฮู้ชื่อมัน
สลัดโล
สลัดโล
ปึบหลาย
โดยเจ๊โบ กับเจ๊แพรรี่ เป็นผู้เฮ็ด
ทุเรศนะเว้ย
ขั้นแรกก็เอาแผ่นพลาสติกมาวาง
อย่าว่าตบถ่าย อย่าว่าสร้างสองตัวเฮ็ดสลัด
เสื้อบ่ เสื้อบ่ เสื้อคลิปบ่
เวอร์พูดบ่พอ เดี๋ยวตบปาก
แล้วก็เอาสลัดใส่ ผักใส่
อย่ามาลงเฟซนะคะ
เฮ็ดเอาเด้อ เฮ็ดเอาไปเอามันเด้อ
เฮ็ดเอาไผเอามัน เกียดัง เบิ่งหน้าตาเป็นจั่งซี้
เวอร์ มันเฮ็ดบ่เป็นเนาะที่เดียว
นี่การเฮ็ดสลัดอิหยังเกาะ
สลัดโล
สลัดโล
กินไหมเวอร์นั่น
บ่ เจ้าสิกินกับหยัง
คนกินมีแต่คนโลโล คนเฮ็ดสลัดว่า
แซมเปิลเฮ็ดขายนะครับผม
เข้าไทยแน่
นี่วิธี
ไปเอาหมูยอในตู้เย็น โอ้ย อีปุ่นเอ้ย
บ่อยากเป็นดาราบ่
บ่สวย
ช่องกูดังเด้เลย
เอากินนี่
จักหน่อยคนก็ขอลายเซ็น
ไปเอามา อันนี้กูเฮ็ดเอาเด้นี่ สู้เฮ็ดเอาเองเด้อ เบิ่งกูจะปาดให้สู้กิน
อีหยังล่ะ ใส่อีหยังล่ะ
สลัดโล
วัสดุก็มี
วัสดุก่อสร้าง
ปูอัด
เอานี่กิน นี่อันนี้ให้กิน
เอามา ข่อยสิลองห่อแน่
หมู
ไปเอาหมูยอมาซะก่อน
หมูยอ
แล้ว
โอ้ย มันบ่เบิด ไปเอามา หมูยอนั่นก็ปูอัดอยู่ในหั่น เอามาโลด เซ็ตตีนก่อนเด้อ ก่อนสิเข้าเกิบบ่ใส่ สันดาน กินแบบพี กินแบบเวอร์
เบิ่งการกิน อ้าปากกว้างๆ เออ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก
มาแม่มา มาม่วนเอา
มื้อนี้ว่างๆ ก็เลยเฮ็ดอาหารลองเบิ่ง
ทุกอะ
ปาก ปาก อร่อย
อันนี้ได้กินกับข้าวไป
มา มาเฮ็ดเอา
แซ่บบ่
ยายมาซิมเนี่ยนี่
โอ้ย ซิมก่อนเนี่ย
ซิมทำไม ไม่สิปากให้ซิมอีก
แซ่บ แซ่บนำน้ำจิ้มบัดใดแท้
แซ่บบ่เวอร์
ออกละ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เด้
เขาทายได้
มันบ่แน่น
พ่อใหญ่จิ่ว ชาแนล อันนี้เด้ อีหยังนี่คือบ่ใส่
แครอทก็ใส่อยู่นั่นน่ะ
โอ้
แม่นซะบ่ กูคือบ่ได้กิน
เจ้าพัดไปพัดมา
คุณบ่
ก็เอื้อย
เหลือสั่งหัวขึ้นอยาก
เอาเนี่ย เอาซีม อันนี้อยู่ซีม
อย่าว่า อย่าว่า
เอิ้นแม่ยายนวลมาซีมแหน่ แม่ยายนวลอยู่ไส
ใส่ล่ะ บ่เห็น
มาไปเฮ็ดน้ำขอบคุณ
ออกไป เดี๋ยวไปสิห่อบัดเทื่อนี่
ไปเอาไล่หนี
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนำกัน เดี๋ยวไปนำกันใกล้ๆ ไปนั่งใกล้ๆ กัน นั่งพ้น ไปคิวตั้งกล้องดี
ๆ เร็วส่วนซิม
เออ
มาลองห่อ
มาแม่ มาห่อเอา
นี่คือวิธีการห่อสลัดโรล
นี่คือวิธีการห่อสลัดโรล
เฮ็ดดีๆ เด้อ
โดยเจ๊แท้
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่
แผ่นพลาสติก
แผ่นพลาสติก
ห่อเอาไผเอามันเด้อ นี่กูจะห่อเอาเด้อ
จ้า
อันนี้สาวปื้อกับสาวโบ
ฝากช่องทำไมล่ะ ฝากช่องทำไมล่ะ ฝากช่องทำไม เปิดกล้องไว้ สวัสดีค่ะ
กดติดตามด้วยนะคะ
อย่าติกเอาไปครบบ่
คืออีกระเทยเป็นอย่างสิมันว่า
ครบอยู่บ่
อันหยังครบ
แล้วเอาไปครบบ่พวกเครื่อง
วิธีห่อนะครับ
ยาวข่อยพอดีบ่น้ำ
หนึ่ง
เฮ็ดโลด
เด็ดผักสลัดนั่นไหมล่ะ
เด็ดผักสลัด
เออ คนละเงือด
วางไว้
มันต้องเฮ็ดจังซี่ มันจังสิสวย
ตามด้วย
ตามด้วยหอมเปรย์
อิ่มแล้วล่ะกูว่าพุ่น
ตามด้วยเขาปากเลย
สะระแหน่ใช่ไหม
สะระแหน่
แครอท
แครอท
เออ
ตามด้วยสะระแหน่
เขาเอิ้นอิหยังก่อน
สะระแหน่ห่วย
ฮะ
สะระแหน่สะระแหน่
สะระแหน่
ตามด้วยปู
สลัด
สลัด
สลัดจ้ะ
สลัดคอ
อุ้ย ผักเขาก็ซื้อมาหน่อย
สลัดคอส
ตามด้วยปูอัด
สลัด
อันนี้
ตามด้วยปูอัด
อันนี้คอสบ่
เฮ้ย อัน
กินคอสมันจังใบยาวๆ บ่ เขาใส่กินคอสเลยบ่สลัด
สลัดยอ
โอ้ ข่อยคือเป็นตาใหญ่แต่ละ
นี่คือคนนั่นแหละ
แม่นอยู่
อุปุ อุปิ อุปุง
ได้กินวะเนาะ
บ่าวมาเฮ็ดเอาแม่ มันก็เออ เอออยู่
ผัวเป็นผู้ซอย เมียเป็นผู้ห่อ
ว้า
หัวมักซอย
ว่าเป็นผู้ซอยหัว
จักเอา มายากแต่นำสลัดสแต็กอยู่นี่
อ้าว ก็ยังว่าตำบักหุ่งบ่ทันได้ เอ๊ะ หอยบ่ทันสุก
ติด มันคือติดยาย
ตำก่อนมันสิได้กินซะบ่
มันติดซะบ่
ติด
พอแล้วเด้อ จะเฮ็ดมาพันเอาเอง
อันละเฮาเอาแมงก่อนยังไงก็หมู่ละ <laughs> จะได้กินหลายก็หมู่
อันนี้ของฉันเด้ ฉันไปให้ลูกฉันกิน ลูกฉันชอบชอบ
ละ
นะคะหนึ่งอัน
อีผีมาเฮ็ดเอาเด้อมึง
เฮ็ดจังไดล่ะ
แผ่น
มานั่นละ เองเอาแผ่นมานั่งห่อ
อีเพื่อเฮ็ดให้แน่ไว้แน่จักสองอันไว้อีนก
โอ้ย
อุ้ย น้ำเบิด น้ำเบิด
หานังอยาก
กูเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดไปหาไอ้นกน้ำ
อย่าว่าสิได้เฮ็ดนี่จักหน่อยก็ปาดกินเบิด
กินอย่างเดียวกู
น่ะเห็น
กูกินอย่างเดียว
เอาบ่ต้องปาด บ่ต้องปาด บ่ต้องปาด ให้เราเมือก่อน
เออ เห็นกูกินนำแน่สู
เห็นว่าก็ได้
เดี๋ยวผมทายกูแนวยามกูกิน เอาเฮ็ดแบบ
อีทุเรศนะเว้ย
เฮ็ดอีหยัง เราเฮ็ดบ่เป็น
จับถ่ายแบบนี้
เอา
เราเฮ็ดบ่เป็น แล้วมีแต่กิน
เอาแล้วบ่ปาดกู
บ่
ปาดเนี่ยปื้อ
บ่
เขาบอกให้ปาดเอาเอง
ปาดมาหั่นน่ะ
พอแล้ว
โซ่ก็แน่ บ่ทันได้กินโซ่
เออ แล้วโซ่แน่ แล้วโซ่แน่ ปาดแล้วเรากินโลด
กูเฮ็ดเองเลย ใส่แผ่นมันนะ
เออ นั่นล่ะ เฮ็ดดีๆ เด้อ
เอาใส่หยัง
บ่แม่นถึกๆ
ใส่ชูแนวเลย
เด้อ บ่แม่นถึกๆ เด้อ
น้ำแช่ใส่
นี่น้ำ ปูอัดก็แพงอยู่เด้อ
หักแล้ว
โอ้ย
เอาเขาเฮ็ดแบบใด
เอาเออ
จุ่ม กินแล้วมาสิห้อยกินไอ้เวอร์ เอาปาดแล้วซิมในนี่จะถัน
เอาห่อละ เอาอันห่อ
ห่อ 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 10 บาท
ว่าเฮ็ดให้เรากิน
แครอท แครอท แครอท
เออ เอาคำใหญ่ๆ ซ้ำทีเนี้ย
เออ
เอานี่ปาดแล้วกินได้นี่
เออ ปาดให้เรากินโลดนะ
เอาเงินมาสิซื้อให้กินมื้อหน้า บ่ให้กินฟรีนะคะ
เส้นไว้ก่อน
เนี่ย กูสิเฮ็ดเอาแล้วกูบ่สนนำหี
บ่ให้กินฟรีนะคะ
อ่ะ มึงถ่ายหยัง มึงก็บ่ถ่าย
เอา จะบอกค่อยถ่ายเลยว่าแย่ดี
ถ่ายใส่กูมันยามกูกินนี่มันเสียกูดังเลยคลิป
คำ คำ
เออ น่ะกิน ไม่ยุ่งเนียดกินเข้าไป
ค่ะ
เขาเอิ้น เขาเอิ้นหยังก่อปื้อ
สลัด
สลัดโล
สลัดโล
จ้า
สลัดโล
นี่หน้าตาสลัดโลห่อออกมาแล้ว
อุ้ย ผักสิเบิดละอีปื้อ
เออว่ะ
วิธีกิน
ว่าแล้ว
วิธีกิน
ซื้อมาหน่อย
อันนี้เขาเอิ้นน้ำอิหยัง น้ำสลัดโล
น้ำจิ้ม เอา
เขาเอิ้นซูอิหยังก่อน
น้ำจิ้ม
คือซูซีน่ะแหม
ซูชิ
ชูชี
ครับ
ไปเอาอันนั้นมาแล้วกิน
นะเขาไปอีกเสียว่าซั่น
ไปวาซาบิบ่ นี่เสีย
ปฏิห้องตายอ่ะ บ่มี
โอ้
นี่หน้าตามัน
120 บาท
ไอจามพุ้นบ่
แซ่บ
อันนี้มันเหลือบ่ เดี๋ยวมาเป็นยังบ่เป็นยัง
ผักมันเบิด
ว่าแล้วว่าพ่อบ่
ได้จักอันบ่บัดนี้
นะเขาไปอีก
โอ้ ได้จักอันแล้ววะ
ก็ห้องเบิด
โอ้
นะเขาไปอีก
มา
ไอ้ปาดแครอทได้เด้
เด้อพี่น้อง กินนำกัน
ผักเบิดละ
แซ่บคักเด้
แล้วล่ะมันแซ่บนำผักอันนี้
ครับ
เออ
บอก
เนี่ยขนาดซื้อมาสองสามอัน
ใส่ทอดนี่ก็เอาทอดนี่
พอแล้วบ่
ยังอีก
กูทันได้เบิดอยู่เด้
โอ้ยไม่หมด
พอแล้วล่ะ
ไปเนี่ยอัน
หลายล่ะ กูอีกอันหนึ่ง
ปาดแครอทเนี่ยพอแล้วล่ะเจ้หลายล่ะ
จ่งไว้ข่อยนำเด้ออันหนึ่งอะ
แซ่บ
กูอีกอันหนึ่ง
จ่งไว้ข่อยอันหนึ่งเด้อไป
บอกแล้วว่าพวกสูนี่ซื้อผักมาหลายๆ มันแซ่บนำผัก
ของมึง
บอกอาแม่ซื้อออกมา เออ เออ
พ่อใหญ่
มาแลง บอกว่าซื้อมา มาแลง
บ่ เขากินคำเดียว จนบ่ต้องมาถ่ายเขาดอก
บอกว่าซื้อมา มาแลง
โอ้
มาให้มาแลง
เมียพ่อแหล่เป็นดาราเด้มื้อนี้
บ่สัตว์มันบ่ได้กินได้นี่
อ๋อ อีกกันนั่น
มาหอมเบิดเลยเด้นี่มึง โอ้ย เบิ่งเพิ่นห่วย
ใส่แตกว่ะ
มันเห็นแล้วเห็นขาด บ่ อันนี้มัน
ใส่แตกว่ะ
บอกอาแม่ซื้ออันสลัด ผักสลัดมา
เฮ็ดหยังเลย
มันนอก
คนไทยก็ได้
สลัดโล
คนไทยกระเทิงกิน
โรลลิ่ง
สลัดโล
สลัดโล
โลเท่านั้น
จักบาทเอ้ย
โลละ 300
สลัดโล
สลัดก็ต้อง โอ้ อัน
คิว
แครอท
คิว
ฮะ
มาท่านนี่
ยืมเต็ม ยืมตังค์แค่ 20 บาท
บ่มีเลยมื้อนี่ หมดคอรอยังวะ ไปซื้ออันนั้น ใส่ละน่ะ
20 บาทบ่มีบ่
บ่มี
10 บาทก็ได้
10 บาทสิพอบ่ละ จงมาให้อีแต้วอยู่เดียว
ไปเอามาก่อน
ยามมาขอ
แม่บ้านเขาไป
มาพันเอาไปไว้อีแต้วกินจักสองอัน
มันกินเป็นบ่ มันบ่เคยกินค่ะ
ได้อยู่ 20 บาท
มัน
เอานี่ มันบ่พอ 20 ดอก
พ่อเราก็ได้หาอัน
ได้พอ 20 บ่เดี๋ยวนี้
เอาแล้ว
บ่
ห่วย ข้างตะเล่นอยู่หั่นตี้พวก
15 บาท
เอาเบิดแล้วเอ้ย
เดี๋ยวยังเอาแม่บ้านไปดำนาช่วยปะเนาะ
เอาไว้แต่เฮ็ดอีก
เอาเก็บไว้เพราะระยะเบิดแล้ว เดี๋ยวสิบอกแม่ข่อยซื้อผักเข้ามา
บอกแล้วซื้อเข้ามาเฮ็ดมาแลงโลดนี่ บ่สั่นปูอัดเบิด น้ำจิ้มเบิด หมูยอเบิด จบ แพง
คลิปนี้
ปูอัดเลย
คลิปนี้จบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จบด้วยฝีมือแซ่บนะครับ แซ่บแซ่บ บ่เคยกินจักเทื่อผมก็ได้
เอาไว้ถ้าเฮ็ดนี่
มีแต่เขาเฮ็ดให้กิน
แครอทในตู้เย็นก็มี
หยุด หยุด
กินแม่แครอทนี่
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้
น้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มมาอีกเว้ย น้ำจิ้มมาอีกมา
อิหยังมันหมดล่ะ
ถ้วยมาใส่น้ำจิ้ม
อีกแผ่นหนึ่งอยู่ ขออีกเลย มันผักมันเบิด โอเคค่ะ วาง กินสั่งก็บ่เหลือ
กินเสือก็บ่อิ่ม
มันสิโลหม่องใดเนาะ กินเบิด 3
โลตอนกินนี่ล่ะ
บ่
นี่คือน้ำจิ้ม
จิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ด
เอา กูกินก๋วยเตี๋ยวกัน มึงใช้กิน มันบ่แซ่บบ่สู
แถมท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวกับมาไทยบัด
อาม
แต่บ่อยากกินเลย มันได้อีกอันหนึงอยู่นี่ค่ะ
โอเค
เลย เออ เสียดายบัก ไม่เป็นไร กินอย่างนี้แหละ
บอกแล้วมาตำบักหุ่งเร็ว กูต้องฟ้าวไปไว้ บ่ให้มันสิเบิด
ตลาด
อ๋อ ตื่นละสู บ่ได้กินฮอดข้าวอยู่ เอ้า เดี๋ยวเอานี่ไปไว้ก่อน
แปรงฟัน อุ้ย กูแปรงฟันบ่ล่ะ
เดี๋ยว
ฟันหรือยังอะ
โอ้ย อย่ามาถ่ายหลาย
คือตื่นไวแท้ เจ้าสิไปไส เอามาพี่
โอ้ย เทียแม่ย่า เจ้าเบิ่งกะเทียแล้วว่า โอ้ มันก็เฮ็ดเป็นปานนี้ตัวนี้ ไปเฮ็ด
บ่ให้ลาวเห็นเด็ดขาด
ไปเฮ็ดขายแหน่อยู่เมืองร้อยเอ็ด
พอแล้วบ่ กูสิไปแล้วเด้อ พอบ่
พอแล้ว ยายเอาไปเลย
ไปเฮ็ดขายแหน่เด้อบ้านอยู่พุ้น
เอามีดมายืมกัน
พอได้กินอยู่แล้วเฮ็ดขาย
เออ ต้มน้ำให้ไว้ กูแน่ กูสิต้มโครงไก่เฮ็ดข้าวเปียก
เออ กูก็สิกินข้าวเปียก
บ่ให้กิน
จะออกจักบาทเด้อ <laughs> ปลา ตั้งใจปลา
ปลามันขี้งก
อันนี้มันออกจักบาท 35 อันนี้กูออกขวด 300
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อโปรโมเตอร์
ใจดี แถมได้
โปรโมเตอร์ใจดี
ได้คลิปอีกพร้อม
ได้คลิปพร้อม
ขอบคุณครับ
บ่ โทรบอกแล้วซื้อมาเด้อ เดี๋ยวกูเดินไปไว้ก่อน มันสิหมด
ไอ้ไปตัดเอาเลย
ตัดหยัง
คลิป
แล้วให้ซาบีตัดให้ แล้วตัด
คลิปแต่ละโล
มึงเอาถาด มึงเอาถาด
เออ เดี๋ยวมาเก็บเองดอกยาย
บ่ จานกู กูอีกคันไปเก็บ
เอาบักแคนมาแล้ว บักแคน
เดี๋ยวเก็บให้ดอกอันเดียว
อันนี้บักแคนลูกบักแมน
บักแคนลูกแมน
ลูกแม่โบ
เอาอีแพ้วนำหน่อยเด้อ
จ้า
<coughs> ตีโมกกินเบิดผู้เดียวเลย กูมักมัก
ข่อยก็มักอยู่
เอ้า
มากินแน่
เดี๋ยวแม่เอาไปไว้ก่อน <laughs> มาแล้วบอกแม่ แม่ซื้อมากินคุยพา
กูก็มักมักของฟรีกูกินเมิดมื้อ
ของซื้อเบิด
คันซื้อ
งานกับเขานี่มันยัง
เมิดมื้อกูก็บ่กิน
ขอทานกินนะจ๊ะกัน เบิดมื้อกูก็บ่กิน เสียเงิน
จบด้วยความว่า จบด้วยคำว่าของฟรีกูกินเมิดมื้อ คันซื้อเมิดมื้อกูบ่กิน
เจ้าทายยังสิให้กิน
สวัสดีครับ